ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตเพราะว่าคลื่นลมตอนนี้แรงมากๆแรงถึงขนาดทำให้เรือเนี่ยอับปางลงยังโชคดีครับที่เจ้าหน้าที่สามารถไปช่วยเหลือลูกเรือเอาไว้ได้และทุกคนปลอดภัยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับเรือขนส่งสินค้าที่อยู่ใกล้ด้านไกลคุณผู้ชมเห็นไหมครับที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเกาะนั่นแหละครับเป็นเรือขนส่งสินค้าชื่อว่าชินาลานเป็นเรือสัญชาติกัมพูชาครับถูกคลื่นขนาดใหญ่ซัดจนกระทั่งตู้คอนเทนเนอร์สินทุบรรทุกสินค้าที่เขามากับเรือเนี่ยตกลงบนทะเลจมลงไปหมดครับลูกเรือสิบคนเมียนมาสี่อินโดหกต้องสละเรือแล้วก็ลงมาในชูแพชูชีพลอยลำอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือเนี่ยบินเข้าไปให้ความช่วยเหลือฮอเนี่ยช่วยมาได้สามคนครับแล้วหลังจากนั้นเรือคุณพุ่มก็ไปช่วยอีกเจ็ดคนซึ่งก็ทำให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยแต่ว่าแน่นอนว่าสภาพร่างกายอิดโรยแล้วก็อ่อนแรงอย่างมากทีเดียว
ค่ะ สำหรับเรือลำนี้นะคะออกจากเมียนมาเพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะปีนังของมาเลเซียค่ะแล้วก็มาแตกที่เกาะเฮนี่แหละเพราะว่าคลื่นเนี่ยใหญ่มากเครื่องยนต์ขัดข้องนะคะแล้วก็เรือก็เลยแตกนะคะ
อืม ใช่ครับจุดนี้คือบริเวณหัวเกาะเฮที่ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดในวันเดียวกันเวลาไล่เลี่ยกันค่ะเกิดเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ลูกเรือประมงเบ็ดชื่อเรือว่านาวายุทธกิจค่ะถูกคลื่นซัดถล่มอับปางเลยใกล้ๆกับเกาะราชาน้อยตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตเหมือนกันนะคะออกไปทางทิศตะวันออก สิบหก ไมล์ทะเล หก คนเป็นผู้ชาย ห้า คนผู้หญิง หนึ่ง คนนะคะทางกองทัพเรือภาคที่สามเนี่ยไปช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะทั้งหมดมีอาการอิดโรยอ่อนแรงเพราะว่าคลื่นขนาดใหญ่เนี่ยซัดลอยคออยู่ในทะเลเนี่ยนานสามชั่วโมงด้วยกันค่ะ
อืม อืมครับกัปตันเรือเบ็ดราวที่ชื่อนาวายุทธกิจหนึ่งชื่อคุณพนมแสงจันทร์เล่านะครับบอกว่าออกมาจากท่าเทียบเรือรัศดาแล้วปรากฏว่ามาเจอคลื่นลมแรงแล้วฝ่าคลื่นไปไม่ไหวก็พยายามที่จะหลบแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันมันใกล้หมดเต็มทีสุดท้ายคลื่นใหญ่ถึงขนาดทำให้เรือล่มลงครับ
พอดีผมก็ออกวางอยู่ข้างเกาะนี่แหละทีนี้จังหวะที่เราออกข้างนอกมันอยู่ใกล้เขตกับที่เรือเราจะลงน้ำมันพอดีไงอยู่ใกล้ๆกันเราก็เลยรอจังหวะลมเบาแล้วเราออกไปไง
เรือ อ๋อ อืมแต่พอไปมันมันมันไม่มันก็ไม่เบาลง
นั่นแหละ ทีนี้ไม่เป็นมันไม้กระดานเรามันมันมัน
เรือ มันหลุด
มันแตกด้วยไง
ชื่อเรืออะไรครับ
นาวายุทธกิจ
รวมทั้งกัปตันที่รอดมาได้เนี่ยคือเรือของชินาลานของกัมพูชาเนี่ยเขามีมีแพชูชีพใช่ไหม
ค่ะ
แต่ลูกเรือของคนไทยเนี่ยต้องแกะฝาลังน้ำแข็งพลาสติกถึงจะเอาชีวิตรอดมาได้ยังโชคดีที่สามารถปล่อยไม่ไม่ปล่อยมือจากฝาลังกัปตันบอกว่ากำชับเลยบอกว่าห้ามปล่อยมือจากฝาฝาลังน้ำแข็งพลาสติกเด็ดขาดไม่งั้นลำบากแน่ยังโชคดีนะครับที่มีเฮลิคอปเตอร์ผ่านมาโบกมือจะขอความช่วยเหลือไม่เห็นแต่ว่ายังโชคดีที่เรือหลวงชลบุรีเนี่ยวิ่งผ่านมาแล้วก็ขอความช่วยเหลือแล้วทุกคนปลอดภัยดีใจด้วยจริงๆ
ค่ะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยค่ะเรื่องนี้ทางการกำชับมานะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการประกาศเตือนนะคะว่าเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งหรือว่าคำอุตุนิยมวิทยาอะไรประกาศเตือนก็ต้องฟัง
อืม เพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมมันค่อนข้างจะแรงมากนะครับ
นะคะ ค่ะ